ในการประกวดครั้งที่ผ่านมานะคะก็ถือว่าเป็นครั้งที่2ค่ะที่สนใจค่ะแล้วก็ที่สนใจในที่นี้ก็คือว่ามันเกิดจากปัญหาที่ทำงานนะคะมีคนเริ่มจะมาสอบถามเยอะมากขึ้นในเรื่องของการเขียนผลงานเพื่อจะขอตำแหน่งเนื่องจากว่าในปีที่ผ่านมาค่ะได้ตำแหน่งในส่วนของนักวิชาการโสตชำนาญการพิเศษค่ะทีนี้เพื่อนผู้ร่วมงานที่เคยมาแสดงความยินดีอะค่ะเขาก็จะมาสอบถามขอความช่วยเหลือว่าเอ๊ะทำยังไงถึงเป็นนักวิชาการโสตจะเป็นเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนแล้วได้ตำแหน่งชำนาญการพิเศษแล้วทีนี้พอเราให้คำแนะนำไปเรื่อยๆอะค่ะก็รู้สึกว่าคนจะเริ่มถามเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วประจวบเหมาะกับลาศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกก็เลยมีโอกาสที่นอกจากจะส่งผลงานไปในระดับประเทศแล้วเนี่ยค่ะก็ เริ่มมีผลงานที่ส่งไปตีพิมพ์ระดับนานาชาติค่ะในจำนวนผลงานที่ตีพิมพ์ในระดับนานาชาติเพิ่มมากขึ้นเจ้าหน้าที่ก็เริ่มมาสอบถามมากขึ้นมันก็เลยเป็นการที่เราให้ความรู้ไปเรื่อยๆก็เลยเอาประสบการณ์ตรงนั้นนะคะลองมาถ่ายทอดเพราะคิดว่าถ้าเกิดเอามาเป็นลักษณะของเรื่องเล่าให้คนที่เข้ามาอ่านจะได้มีกำลังใจว่าเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนเนี่ยการที่จะส่งผลงานไปตีพิมพ์ในระดับนานาชาติไม่ใช่เรื่องยากนั่นคือเป็นที่มาของการที่เริ่มลงมือเขียนเพื่อจะมาทำตำแหน่งตรงนี้เพื่อที่จะให้ได้รับรางวัลพอได้รับรางวัลเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้มีคนมาอ่าน นั่นคือเหตุผลที่สนใจที่จะส่งเรื่องเล่ามาประกวดค่ะ เรื่องราวที่ส่งประกวดนะคะจะเป็นเรื่องราวที่ตั้งใจว่าจะให้ชื่อเรื่องว่าใครๆก็สามารถส่งตีพิมพ์ในระดับนานาชาติได้เพื่อที่จะตั้งหัวข้อแบบนี้เพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่สายสนับสนุนวิชาการหรือว่าคนที่ยังไม่เคยส่งอะค่ะให้ได้เมื่ออ่านเสร็จรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วก็เนื้อหาภายในเรื่องเล่าที่ได้เล่าถ่ายทอดให้ฟังอะค่ะก็จะเป็นลำดับขั้นตอนที่จะเข้าใจง่ายๆว่าคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์เลยเนี่ยเราจะเริ่มต้นส่งยังไง แล้วก็ที่สำคัญคือเรา ส่งด้วยวิธีการ คือลำดับขั้นตอนมันไม่ได้ยากในส่วนของแพทย์และพยาบาลแต่ถ้าเกิดเป็นสายเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนเนี่ยค่ะจะไม่ค่อยมีความเข้าใจในขั้นตอนว่าจะไปถึงได้ตีพิมพ์ยังไงก็เลยเอาเรื่องเล่าแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นกับที่ทำงานที่เคยให้เป็นที่ปรึกษาค่ะมาร้อยเรียงลำดับว่ามันเกิดจากเริ่มต้นอย่างนี้นะแล้วที่ศิริราชมีหน่วยงานที่สนับสนุนกี่จุดกี่อย่างเพื่อที่จะช่วยให้เราไปถึงในระดับการตีพิมพ์ได้เป็นที่ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเล่ากระบวนการเพื่อที่จะให้ย่อได้ง่ายที่สุดเวลาใครที่อ่านแล้วจะได้แบบว่าเกิดกำลังใจแบบมันไม่ได้ยากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยเป็นที่มาของเรื่องที่นำเสนอค่ะ ในส่วนของการเขียนเรื่องเล่า เนื่องจากว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะคะที่ได้รับรางวัลเพราะฉะนั้นก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ประมาทเราก็ทุกครั้งที่จะเริ่มต้นของการถ่ายทอดเรื่องราวอะไรสักอย่าง คือจะเป็นคนที่ทำการบ้าน ทุกครั้งก็คือจะต้องอ่านก่อนว่าเราจะเล่าเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะต้องเริ่มต้นจากปัญหาก่อนที่เราเจอหลังจากนั้นกระบวนการถ่ายทอดเรื่องราวเนี่ย มันเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องสรุปให้ง่ายๆที่สุดเพื่อคนที่เข้ามาอ่านแล้วเขาทำตามได้ที่สำคัญของการเล่าเรื่องที่ดีก็คือว่าในความรู้สึกของตัวเองแล้วก็จากที่ไปค้นข้อมูลมาคือว่าองค์ประกอบหรือองค์ความรู้ใหม่มันควรจะสรุปสุดท้ายของเรื่องแล้วก็การสรุปสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นการสรุปที่ให้กำลังใจกับเพื่อนที่เข้ามาอ่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นของการเล่าเรื่องจะแบ่งเป็น3จุดคือจุดแรกคือจะต้องเปิดเผยที่มาของปัญหาแล้วหลังจากนั้นกระบวนการที่เราจะเล่าเรื่องเนี่ยต้องกระชับสุดท้ายท้ายสุดก็คือว่าต้องสรุปประเด็นให้ชัดนะคะว่าสิ่งที่เราเล่ามาเนี่ยผู้อ่านจะได้ประโยชน์อะไร ประมาณนี้ค่ะ ความรู้สึกแรกตอนที่ประกาศผลนะคะ มันมีความรู้สึกที่ดีใจ แต่ว่าถามจริงๆว่าแปลกใจไหมคือไม่รู้สึกว่าแปลกใจเพราะมีความรู้สึกว่าเราเตรียมตัวมาอย่างดีเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่แล้วก็คิดว่าประเด็นที่เราสื่อสารออกไปเนี่ยน่าจะเกิดประโยชน์ค่ะหลังจากนั้นถามว่าเมื่อได้รับรางวัลเราจะส่งต่อผลงานยังไงต่อยอดใช่ไหมคะ วางแผนเอาไว้ค่ะเพราะตอนนี้เป็นเจ้าหน้าที่โสตทัศนศึกษาในระดับชำนาญการพิเศษเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยค่ะหลังจากที่จบการศึกษาในระดับปริญญาเอกแล้วอยากจะต่อยอดด้วยการที่ส่งชำนาญการส่งในตำแหน่งเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เล่าเรื่องของการทำชำนาญการพิเศษเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ ผ่านเรื่องเล่าเสร็จแล้วถ้าเกิดปีหน้าต่อยอดจากเดิมก็คือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปถึงในระดับเชี่ยวชาญก็จะเอาเรื่องเล่าของการประสบความสำเร็จ ในอนาคตมาเล่าต่ออีกครั้งหนึ่งค่ะ การที่เรา มาทดลองเขียน KM แล้วก็เป็นการเล่าเรื่องอะไรประมาณนี้ถามว่าเกิดประโยชน์ไหมคือในมุมมองของตัวเองมีประโยชน์นะคะเพราะว่าการที่เราถ่ายทอดอะไรสักเรื่องหนึ่งไปให้สู่ผู้ฟังอ่ะมันเหมือนเป็นการที่เราทบทวนตัวเองด้วยค่ะความรู้ต่างๆที่เรานำมาเนี่ยบางทีเราปฏิบัติแล้วแต่เราไม่ได้เกิดกระบวนการคิดและย้อนกลับว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหมการที่เราเรียบเรียงเรื่องราวแล้วก็สามารถเล่าให้คนอื่นฟังได้แล้วเขาเกิดประโยชน์แสดงว่าเราต้องมีการเอาความรู้แนวทางการปฏิบัติงานของเราเนี่ยมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นการที่มาร่วมส่งผลงานในส่วนของ KM ตรงนี้ค่ะมันจะเป็นกำลังใจให้แต่ละคนนะคะเพราะว่าจำได้ว่าความรู้สึกของการได้รับรางวัลอ่ะมันรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีเกียรตินะคะพอได้โล่ได้ไปประกาศนียบัตรมันเหมือนแบบเติมกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในส่วนของการปฏิบัติอะค่ะมาชวนกันเล่าเรื่องพอเราแชร์ความรู้ซึ่งกันและกันการที่เราได้รับความรู้จาก รวมๆกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดให้เขาเรียกว่าองค์กรเรามีความรู้ที่เติบโตได้ตลอดเวลาอยากจะเชิญชวนค่ะ